ว้าแดงมีความ ลุ่มลึกของประวัติศาสตร์แล้วก็มีความลุ่มลึกของการเมืองระหว่างประเทศชนชาติว้าจริงๆคืออะไรครับว้าเนี่ยเข้าใจว่ามีความดุร้ายโหดร้ายโดยเฉพาะการล่าหัวมนุษย์อันนี้ได้ข่าวมาจริงจริงเท็จแค่ไหนครับอาจารย์
สมัยก่อนเป็นเรื่องจริงนะครับ มีเรื่องที่อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันในหมู่นักอาณานิคมอังกฤษหรือว่าพวกแขกซิกว้าลงมาจากภูเขาเลยครับพี่ธานี แล้วว้าก็นำเงินมามอบให้กับพวกแขกซิกนะครับ ว้าก็บอกว่าที่ให้เพราะว่าต้องการซื้อแลกกับศีรษะของพวกท่าน
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า 70 ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์ให้เกียรติกับเราอีกแล้วนะฮะดีใจมากเลยที่เจออาจารย์วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะปรึกษาอาจารย์วันนี้ก็คือว่าเราคุยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ว้าแดงมีความ ลุ่มลึกของประวัติศาสตร์แล้วก็มีความลุ่มลึกของการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ ในชนเผ่าเชื้อชาติเชื้อเผ่าพันธุ์อะไรที่สับสนวุ่นวายผมเลยจะตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาว่าประวัติศาสตร์ชนชาติว้าเป็นชนชาติที่เก่าแก่ผมว่าพอๆกับพม่ากับไทยกับลาวกับ มอญเลยอาจารย์พอจะเกริ่นนำนิดนึงนะครับว่าชนชาติว้าจริงๆคืออะไรครับ
ชนชาติว้าก็เป็นชนชาติเก่าแก่ในอุษาคเนย์นะครับพี่ธานีเป็นกลุ่มที่เรียกว่าออสโตเอเชียติกมอญขแมร์นะครับก็ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับพี่น้องมอญพี่น้องเขมรนะครับในเรื่องรูปพรรณสันฐานผิวพรรณหรือลักษณะสำเนียงนะครับคำศัพท์บางอย่างเนี่ยนะครับว้าก็จะมีความคล้ายคลึงกันเพียงแต่จุดแตกต่างก็คือมอญกับเขมรเนี่ยจะสร้างบ้านแปลงเมืองในระดับอารยธรรมและอยู่ในเขตที่ราบลุ่มแต่ว้าอยู่บนภูเขาสูงนะครับแล้วว้าก็ไม่ได้นะครับสร้างสมอารยธรรมหรือสร้างแว่นแคว้นอะไรที่เป็นขนาดใหญ่โต ถ้าพูดถึงคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องล้านนาทางเหนือเนี่ยถ้าจะเอาให้คุ้นๆนะครับก็นักมนุษยวิทยาก็บอกว่าว้าเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นเครือญาติหรือมีความสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นเผ่าที่เหมือนกับอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันเลยนะครับกับกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าละว้านะครับว้ากับละว้าอะไรทำนองนี้นะครับแล้วพวกนี้จะเป็นชนพื้นเมืองที่เก่าแก่เหมือนกัน ในประเพณีล้านนาเช่นของพระเจ้ากรุงเชียงใหม่ใช่ไหมครับเวลาจะทำพิธีเถลิงถวัลย์ครองราชสมบัติเนี่ยจะหรือว่าการครองเมืองอย่างเป็นทางการนะครับ พิธีจะไม่สมบูรณ์เลยนะครับถ้าไม่เปิดทางให้พวกละว้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนดั้งเดิมที่เขาเชื่อว่าอยู่มาก่อนเนี่ยนะครับเข้าประตูเมืองไปก่อนอะไรทำนองเนี้ยพิธีของเจ้าฟ้าไทยใหญ่นะครับใน บางหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ว่าไว้เหมือนกันว่านะครับพิธีการนะครับปกครองนะครับจะมีความสำลิดผลเนี่ยก็จะต้องให้ว้าเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในพิธีการด้วยอะไรทำนองนี้นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นชนชาติเก่าแก่ครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงแต่อยู่บนที่สูงนะครับแล้วก็มีความเป็นอิสระนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะครับ
ชนชาติอีกชนชาติหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันคือลัวะอยู่ในพิงพระนครหรือพระนครพิงของเชียงใหม่เนี่ยเริ่มแรกเดิมทีก็คือชนชาติลัวะนะที่ผมฟังมาฉะนั้นลัวะกับละว้านี่คือพวกเดียวกันถูกไหมฮะ
ครับครับใช่ครับลวกกับละว้าใช่ครับแล้วก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันหรือถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันก็เป็นเครือญาติมีความสัมพันธ์กับว้านะครับที่อยู่ในรัฐฉานของเมียนมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องดีเบตอภิปรายกันต่อไปแต่มันมีความคล้ายคลึงเชื่อมโยงกันมานานในทางประวัติศาสตร์
ผมเข้าใจว่าในอุษาคเนย์เรานี่มีชนชาติที่เป็นชนกลุ่มน้อยที่น้อยจริงๆฮะระดับพันระดับหมื่นเนี่ยขมุอย่างเงี้ยเงี้ยวนี่ผมเข้าใจว่าเป็นไทยใหญ่
ครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
ใช่ครับ
คำว่าขมุก็คล้ายๆกับพวกลัวะหรือละว้าไหมฮะ
ขมุเนี่ยก็อยู่กันมากเลยนะครับในเอเชียอาคเนย์ตอนบนแล้วก็อยู่บนที่สูงด้วยก็มีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตหลายอย่างเนี่ยที่คล้ายๆกับลัวะหรือละว้าด้วยแต่ว่าในสปป.ลาวก็มีเยอะนะครับพี่น้องขมุนะครับก็ถือว่าเป็นชนชาติเก่าแก่ด้วยเช่นกันครับ
พวกนี้เขาว่ามีลักษณะของการทำงานที่เข้มแข็งแล้วก็มีเรียกว่า DNA อยู่บนเขาเขาจะมีความทนทานอดทนแล้วก็เดินเขาเก่งมากอันนี้คือปัจจัยหนึ่งเนี่ยทำให้คนว้าเนี่ยมีความอดทนกว่าคนอื่นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมเข้าใจว่ามีความดุร้ายโหดร้ายโดยเฉพาะการล่าหัวมนุษย์ อันนี้ได้ข่าวมาจริงจริงเท็จแค่ไหนครับอาจารย์
สมัยก่อนเป็นเรื่องจริงนะครับ ในช่วงที่อังกฤษปกครองพม่าเนี่ยอังกฤษก็ไม่กล้าเข้ามาเยื้องกายจัดระเบียบการปกครองในพื้นที่ที่ว้าอยู่ เขาก็ระบุไปเลยนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถจะปกครองได้นะครับก็ปล่อยให้ชนชาติว้าอยู่แบบอิสระดีกว่า อังกฤษคิดว่าได้ไม่คุ้มเสียที่จะเสียงบประมาณจำนวนมากนะครับในการเข้าไป สร้างสิ่งปลูกสร้างพื้นฐานหรือไปจัดระเบียบการปกครองสู้ให้ชนเผ่าว้าเนี่ยอยู่แบบที่เขาเป็นอยู่ไปตามปกติอย่าไปยุ่งกับเขานะครับแล้วก็มีเรื่องที่อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันในหมู่นักอาณานิคมอังกฤษหรือว่าพวกแขกซิกแขกอินเดียนะครับที่เข้ามาในเมียนมาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับความน่ากลัวของว้าในเรื่องของประเพณีการตัดหัวมนุษย์นะครับเพราะว่าว้ามีความเชื่อนะครับว่าหัวมนุษย์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับถ้ามีหัวมนุษย์เนี่ยเข้ามาตั้งอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจะนำความเจริญหรือความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับทีนี้ก็มีบันทึกเหมือนกันจากนักวิชาการไทยใหญ่นะครับว่าเมื่อมีแขกซิกเนี่ยนะครับติดตามนะครับคณะผู้ปกครองอังกฤษเข้ามาหรือพ่อค้านะครับเข้ามาที่พื้นที่รัฐฉานเนี่ย ว้าลงมาจากภูเขาเลยครับพี่ธานีแล้วว้าก็นำเงินมามอบให้กับพวกแขกซิกนะครับถามว่าว้าเอาเงินมาจากไหน เพราะว่าว้าอยู่บนภูเขาเนี่ยว้าร่ำรวยเชียวเหรอนะครับแต่ว่าว้าก็คุมเส้นทางคาราวานนะครับเชื่อมโยงกับจีนเชื่อมโยงกับยูนานก็จะมีการคุมด่านการค้าอะไรต่างๆทำให้ว้าก็มีรายได้เหมือนกันทีนี้พอว้าลงมาจากเขาเนี่ยนะครับว้าก็ยื่นเงินให้นะครับคนที่นะครับเห็นว้าก็ตกใจว่าเอาเงินมาให้ทำไม ว้าก็บอกว่าที่ให้เพราะว่าต้องการซื้อแลกกับศีรษะของพวกท่านนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอ้ตกใจอกสั่นขวัญแขวนกันเลยนะครับเพราะว่ามีความเชื่อนะครับในหลักฐานข้างๆไทยใหญ่หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีบอกเหมือนกันว่า พวกแขกนะครับที่มีหนวดเครางามดกดำนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็น ชื่อเสียงของว้าเลยที่โด่งดังมากผมคิดว่าในเอเชียอาคเนย์ตอนบนจะมีชนชาติว้ากับชนชาตินากานะครับที่อยู่ในเมียนมาบางส่วนแล้วก็ในอินเดียโดยเฉพาะมลรัฐนากาแลนด์เนี่ยที่มีประเพณีล่าหัวมนุษย์นะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับก็ไม่มีประเพณีนี้นะครับกลุ่มชาติพันธุ์ว้านะครับ UWSA ก็ไม่ได้มีประเพณีล่าหัวมนุษย์นี้แล้วนะครับ
ผมเคยเดินทางไปในเขตที่เรียกว่าเขตว้านะครับในเมื่อ 15 ปีที่แล้วการเดินทางก็ขับรถจากแม่สายเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปทะลุที่เมืองลาเข้าไปที่ประเทศจีนอันนี้ผมก็ได้สังเกตเห็นหลายๆอย่างที่เป็นความเป็นว้านะครับที่จริงว้านี่คล้ายๆกับคนไทยใหญ่นั่นแหละฮะคล้ายๆกับคนไทยคนขมุประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกับชนชาติอื่นๆเลยในรูปพรรณสันฐานนะฮะแต่สิ่งที่ผมสงสัยมากเลยก็คือว่า ในผู้นำของผู้นำว้านี่ชื่อเป้าอยู่เสียงนะฮะเป้าอยู่เสียงเนี่ยเป็นชื่อจีนแล้วก็หน้าตาเขาก็จะดูเป็นคนจีนนะฮะแล้วก็ได้ฟังมาว่าเขาไปเรียนหนังสือที่นครคุนหมิง เขาเป็นชนชาติว้าที่ไปเรียนที่คุนหมิงแล้วก็พ่อเขาเนี่ยโดนรังแกจากพวกก๊กมินตั๋งนะฮะเขาก็เลยแปลงกายตัวเองมาเป็นคอมมิวนิสต์เพื่อจะต่อต้านกับก๊กมินตั๋งแล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยุ่งเหยิงวุ่นวายนะฮะตีว่าเขาเก่งแล้วกันเขาสามารถที่จะเป็นผู้นำว้าได้คราวนี้ผมก็เลยกลับมาถามอาจารย์ว่า หลายคนบอกว่าเขาเชื้อสายจีนคนว้าเนี่ยผมก็ยิ่งงงอย่าง <chuckles> ตกลงว่าคำว่าเชื้อสายจีนนี่ผมเข้าใจว่าจีนฮ่อแต่ผมนี่ที่ผมเคยคุยกับทางกองพล93มาเนี่ยคนกองพล93เนี่ย20,000คนเข้ามาในรัฐฉานเนี่ยเป็นทหารทั้งหมดเลย แล้วเขาก็มาแต่งงานกับคนที่เป็นเรียกว่าชนเผ่าอะไรเชื้อสายอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยจนผสมปนเปกลายเป็นแสนเลยอะในปัจจุบันเนี่ยชนชาติว้าเหมือนกันหรือเปล่าฮะมีคนจีนฮ่ออพยพมาหรือยังไงครับอาจารย์พอจะ ทราบที่มาที่ไปไหมครับ
ก็น่าจะคล้ายคลึงกันนะครับก็จะมีการแต่งงานผสมปนเปกับทางจีนหรือจีนฮั่น ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นที่จะวินิจฉัยเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนก็ย้อนไปในยุคสงครามเย็น ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์พม่าซึ่งได้รับการสนับสนุนจากจีนแดงหรือพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยได้เข้ามาตั้งฐานที่มั่นในดินแดนส่วนใหญ่ในรัฐฉานนะครับเพื่อต่อสู้กับส่วนกลางของเมียนมาเพื่อจะสถาปนาเป็นระบอบคอมมิวนิสต์หรือสร้างพื้นที่ปลดปล่อยอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าในพื้นที่รัฐฉานก็จะมีประชากรหลากหลายชาติพันธุ์มีโกกั้งนะครับมีว้านะครับมีนู่นมีนี่มีไทยใหญ่กลุ่มต่างๆทีนี้ก็จะมีโกกั้งกับว้าเนี่ยที่เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์พม่าแล้วเป็นฐานมวลชนสำคัญแล้วก็เป็นกองกำลังติดอาวุธนะครับให้กับพรรคคอมมิวนิสต์พม่าด้วยนะครับเนี่ยจึงเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ว้าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจีนนะครับแล้วก็สายสัมพันธ์ของจีนอิทธิพลจีนเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมบางอย่างนะครับของทางกลุ่มชาติพันธุ์ว้าแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจครับพี่ธานีก็เพราะว่า ทั้งที่ก็เป็นแนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์พม่าแต่ระยะหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วง 1989 นะครับ ว้าก่อกบฏโกกั้งก่อกบฏนะครับเพื่อจะล้มนะครับระเบียบการปกครองของผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์พม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มีชาวจีนมีชาวพม่าเนี่ยนะครับขึ้นปกครองทีนี้พอว้าก่อกบฏแล้วก็มีปัญหาภายในของพรรคคอมมิวนิสต์พม่าก็เป็นที่มาของการล่มสลายของพรรคคอมมิวนิสต์พม่านะครับแต่ว่าพอล่มสลายปั๊บมันก็เกิดสุญญากาศแห่งอำนาจนะครับกองทัพว้าเนี่ยนะครับก็เข้าไปเจรจากับทหารเมียนมาเพื่อให้มีการหยุดยิง และทหารเมียนมาก็ตอบแทนด้วยการให้เขตปกครองพิเศษนะครับให้พื้นที่ว้าในการประกอบธุรกิจอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าทหารเมียนมาก็จะไม่ยุ่งกับกิจการภายในของว้าก็เลยเป็นที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับที่ทำให้ว้าเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีโครงสร้างหรือเขตทางการปกครองที่มีอิสระพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็มีอิทธิพลของจีนเข้ามาแม้ว่าทุกวันนี้พรรคคอมมิวนิสต์พม่าจะล่มสลายไปแล้วนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ว้ามีต่อจีนเนี่ยก็ยังสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ในรอบ 50 ปีที่ผ่านมา คราวนี้สิ่งที่เรามองตอนนี้ก็คือว่าว้าเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย
ใช่
มีความสัมพันธ์กับจีน ในลักษณะไหน หรือว่ามีการได้รับเงินสนับสนุน อาวุธสนับสนุน หรือกำลังคนการฝึกปืนจากจีนไหม อันนี้เป็นข้อสงสัยจากคนจำนวนมากว่า เฮ้ย จีนหนุนว้ามารุกรานไทยผมได้ยินเยอะนะคอมเมนต์จีนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการปฏิบัติการทั้งหมด จีนอุดหนุนทุกอย่างให้กับว้าไม่ว่าอาวุธไม่ว่าเงินอะไรพวกนี้แต่ห้ามว้าเอายาเสพติดเข้าไปในจีน แต่สามารถเอาไปที่อื่นได้ อันนี้คำพูดผมฟังแล้วแบบไม่มีประเทศไหนพูดอย่างนี้แน่นอน ไปส่งเสริมการยาเสพติดไม่มีแน่นอน ฉะนั้นมันมีการใส่ร้ายป้ายสีกันเยอะ ผมเลยถามอาจารย์ว่าแล้วจริงๆแล้วจีนกับว้าในปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์มันเป็นยังไงกันแน่
ผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเพราะว่า ว้าเองกองทัพสหรัฐว้าก็ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หลายๆชนิดเนี่ยนะครับทั้งจรวดจากพื้นสู่อากาศปืนใหญ่อัตราจรรถถังอะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากประเทศจีนนะครับ แต่ว่าจีนเองเนี่ยก็มีความระมัดระวังเหมือนกันเพราะจีนก็ระมัดระวังเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหรือผู้ที่ทำผิดกฎหมายจีนตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับก็ถ้าว้ากลุ่มไหนเข้าไปมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะครับจีนก็จะไม่ happy อยู่แล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับการที่ว้าเนี่ยมีอิทธิพลมากโดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับว่าจีนสนับสนุนอย่างเด่นชัดมากๆสักเท่าไหร่นะครับคือในแง่ของอาวุธยุทโธปกรณ์ ในแง่ของความสนิทสนมนะครับนับตั้งแต่ในยุคสงครามเย็นมันก็พอบ่งชี้ได้นะครับแต่ว่า จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจก็คือการที่มีการล่มสลายของกองทัพเมืองไตของขุนสาซึ่งผมคิดว่าจุดนี้ เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับเราต้องยอมรับความจริงนิดนึงว่า ขุนสาเนี่ยก็มาตั้งฐานที่มั่นตามตะเข็บชายแดนนะครับแล้วก็เป็นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่แต่สุดท้ายชาวไทยใหญ่ก็ผิดหวังเพราะว่าขุนสาไปวางอาวุธให้กับกองทัพเมียนมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีแผนการนะครับที่วิเคราะห์กันไปเหมือนกันว่าเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์พม่าล่มสลายเนี่ยนะครับว้าก็อยู่ในเขตรัฐฉานเหนือแต่ว่าว้าก็เริ่มอพยพเข้ามาในพื้นที่ทางใต้นะครับเพื่อจะกดดันฐานของไทยใหญ่ฐานของขุนสาแต่ทีนี้พอ กองกำลังเมืองไตล่มสลายมันก็เกิดสุญญากาศแห่งอำนาจนะครับว้านะครับก็เข้ามาตั้งฐานที่มั่นต่างๆในสิ่งที่เป็นฐานเดิมของขุนสาแต่ว่าเฉพาะในเขตเมียนมาที่เป็นรัฐฉานตอนใต้เนี่ยทหารเมียนมาก็ไฟเขียวนะครับไฟเขียวให้ว้าเนี่ยสามารถกระทำการอย่างนี้ได้แล้วก็สถาปนานะครับอำนาจในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นผมคิดว่า จีนเองก็มีความสัมพันธ์กับว้านะครับในลักษณะที่น่าจะส่งเสริมสนับสนุนแต่ไม่ใช่ว่าจีนจะช่วยทุกเรื่องนะครับบางอย่างมันไม่ถูกต้องในมุมมองจีนนะผมคิดว่าจีนก็มีการป้องปรามหรือไม่ส่งเสริมกิจกรรมของว้าบางชนิดเท่าไหร่ ทหารเมียนมาก็เหมือนกันนะครับทหารเมียนมาก็ยอมรับนะครับพลังของว้ายอมมีข้อตกลงหยุดยิงกับว้านะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีความระแวงว้านะครับเช่นว่าโกกั้งหรือปะหล่องไปรบชนะทหารเมียนมาทหารเมียนมาก็บอกว่าว้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการนำอาวุธจีนแล้วก็มา distribute แจกจ่ายต่อให้กับกองกำลังพวกนี้นะครับจริงๆแล้วก็มีความไว้ใจไม่ไว้ใจไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรมันก็เป็น pattern ของสนามการเมืองในรัฐฉานนะครับที่พอจะเห็นได้ชัดอยู่
เราดูรัฐฉานเราเหมือนซีรีส์แล้วกัน ซีรีส์เกาหลีเนาะมันจริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังเยอะนะจริงๆแล้วผมอยากจะเจาะลึกเบื้องหลังของการตัดสินใจต่างๆของจีนหรือของว้าแดงเนี่ยมันมีเบื้องหลังหลายอย่างที่เราไม่รู้ไงอาจารย์ผม
ครับ อืม
กำลังหาทางอยู่ว่าเอ๊ะจะหาทางรวบรวมข้อมูลไอ้ซิ่นแสงฉางก็เหมือนกันโอ้มันเป็นเรื่องอะไรที่สนุกมากแล้วก็น่าสนใจถ้าใครติดตามดูก็จะรู้ว่ามันมีประวัติอันยาวนานเนาะเสร็จแล้วว้าแดงก็เหมือนกันมันมีอะไรที่โอ้โฮแบบเนี่ยนายเป้าโหย่วเสียงเนี่ย
อืม
โอ้โฮเป็นอะไรที่มันสนุกมาก นิยายชีวิตเขาอะนะครับเหมือนว่าเผิงเจียเซินเผิงเต๋อเริ่นอะไรพวกเนี้ยที่เขาต่อสู้กันในโกกั้งเนี่ยมันเป็นหนังอะ หนังจากชีวิตจริงอะ
อืม
เรามาดูกันว่าเกร็ดของเขาเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยมันจะประกอบรูปร่างมาเป็นรัฐฉานแล้วรัฐฉานเนี่ยมันเหมือนกับรัฐที่
อืม
ต้องเรียกว่า100ปีอะรบกัน100ปี เราอาจจะเห็นในชีวิตเราหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
อืม
อาจารย์เชื่อไหมส่วนมากแล้วความวุ่นวายเนี่ย100ปีมันจะจบ เพราะเหตุผลก็คืออายุคนเนี่ยมัน30ปีในช่วงอายุเนาะ
อืม
3รุ่นเนี่ยจบ
ครับ
ผมก็เชื่อว่าอันนี้เรารุ่นเราจะเข้าสู่รุ่นที่3แล้วนะอาจารย์
อ๋อ ครับ
เพราะว่ารัฐฉานนี่มันรบกันมาอย่างน้อยก็70ปีแล้วนะ
อืม ครับใช่ครับใช่
ผมก็เลยคิดว่าในรุ่นต่อไปเนี่ย
อืม
น่าจะจบเพราะว่ารุ่นต่อไปมันเป็นรุ่นของ Social แล้วไงทุกคนเนี่ยโอ้โฮคนฉางคนไทยใหญ่เนี่ย Social กันทุกคนอะ
<chuckles>
แล้วคิดดูแล้วกันว่าเขาถึงกันหมดแล้วฉะนั้นความรู้ถึงกันเมื่อไหร่นะเขาจะลุกฮือขึ้นมาทันที ผมก็คิดว่าคนไทยใหญ่เองนี่ก็น่าจะมีกำลังมากขึ้นถ้า
อืม
ประเทศไทยเราช่วยเขา <chuckles> เราก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาลไทยคงจะช่วยไทยใหญ่ให้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเป็นรัฐกันชน
<chuckles> อืม อืม
นะฮะเป็นตัวแทนของเราในการปกป้องผลประโยชน์คนไทยไม่ให้ ว้าแดงเข้ามาทำร้ายประชาชนคนไทยได้ในเรื่องยาเสพติด นะอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญครับ
ครับ โอ้โฮ
วันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์มาก
อืม
แล้วก็ขอโอกาสอาจารย์เพิ่มเติมในหลังวันที่18ธันวานะครับ
กราบขอบพระคุณมากเลยครับพี่ครับยินดีครับ
ขอบพระ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับลาเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร